อยากเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้เก่งๆแบบเมสซี่ ผมจะแนะนำเทคนิค 3 ข้อนะครับ ข้อแรก ต้องมีความกล้า ต้องกล้าก่อนนะครับ กล้าที่จะเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ กล้าที่จะเอาท่าที่เราฝึกมามาใช้ เราลองคิดดูนะครับ ถ้าเราฝึกเป็นหมื่นครั้งเป็นล้านครั้งอย่างเงี้ย แต่ไม่ยอมเอามาใช้นะครับ มันจะ ทำให้เราสามารถเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้ไหม มันก็ไม่ได้ถูกไหม นะครับ ต้องกล้าออกมาใช้นะครับ ข้อแรกเลย พอไปเล่นลงสนามนะครับ เอาออกมาใช้เลยนะครับ สับหลอกไม่ต้องกลัวใครว่านะครับ หลอกไปเลย ถ้าเราต้องการเลี้ยงบอลแบบเมสซี่ ข้อที่2นะครับ โยกหลอกบ่อยๆ เราจะสังเกตนะครับว่าเมสซี่เนี่ย ไม่ได้มีท่าสับขาหลอกอะไรมากมายนะครับ เขาใช้แค่การโยกหลอก โยกซ้ายโยกขวานะครับ แค่นั้นคู่ต่อสู้ก็หลงทางแล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเมสซี่เขาโยกหลอกยังไงล่ะ เขาโยกหลอกด้วยความเร็วหรือความช้าครับ เขาโยกหลอกด้วยความเร็วถูกไหมครับ เขาจึกๆไปเลย จึกยักไปเลยนะครับ ซึ่งการที่จะเร็วแบบนั้นได้ มันก็มีองค์ประกอบหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคล่องตัวพละกำลัง การตอบสนองรวดเร็ว เรื่องของ การเคลื่อนที่ของเท้าที่รวดเร็ว การคิดเร็วทำเร็ว กล้ามเนื้อที่ถูกฝึกมาอย่างดีนะครับ กล้ามเนื้อที่ มีความพร้อม ในการตอบสนอง ซึ่งมันก็จะ ดูซับซ้อนนะครับ แต่เอาง่ายๆนะครับ คือ โยกหลอกบ่อยๆนะครับทำให้เป็นนิสัย ได้บอลปุ๊บเจอคู่ต่อสู้โยกหลอกไปก่อนนะครับ ไม่ต้องคิดว่าจะเป็นยังไงใครจะว่าอะไรนะครับ โยกหลอกไปเลยนะครับ หรือว่าเลี้ยงบอลไปเจอคู่ต่อสู้นะครับ โยกหลอกไปก่อนนะครับยังไม่ถึงตัวคู่ต่อสู้โยกหลอกไปก่อนทำให้คู่ต่อสู้หลงทางไม่มั่นใจนะครับ ก็จะช่วยได้ในการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ โอเคนะครับ ต่อมาข้อ 3 ซึ่งข้อนี้สำคัญมากนะครับ คือ ความเร็ว ในการออกตัว ซึ่งอาจจะรวมไปถึง ความเร็วที่เราสามารถเร่งความเร็วได้ด้วย ความเร็วที่เราเข้าใจกันนะครับ ไม่ใช่แบบ จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอย่างรวดเร็วอย่างเดียวนะครับ เพราะมันหมายถึงการที่เราสามารถเร่งความเร็ว ไปได้ด้วย เช่น จากจุดเนี้ยไปจุดเนี้ย ความเร็วระดับ 5 จากจุดนี้ไปจุดนี้ ความเร็วระดับ 8 และจากจุดนี้ไปจุดนี้ ความเร็วระดับ 15 อะไรแบบนี้นะครับ คือถ้าเราสามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็ว เราก็จะได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับ กับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ แน่นอนว่ามีความเร็วก็จริงอ่ะ แต่เป็นไงครับ ความเร็วแบบนี้เนี่ยคือความเร็วที่แบบเป็นความเร็วต่อเนื่องถูกไหมครับ แต่มันไม่เร็วพอถูกไหม มันไม่เร็วพอที่จะ เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ที่จะเอาตัวเราผ่านคู่ต่อสู้แน่นอนอ่ะเราแตะบอลหลบคู่ต่อสู้ไปแล้วอ่ะแต่ถ้าเกิดเราหลบไม่ทันนะครับ หลบคู่ต่อสู้ที่แบบจะมาแย่งเราไม่ทันแล้วก็อาจจะชนคู่ต่อสู้อาจจะบาดเจ็บอีก ดังนั้นนะครับ ต้องมีความสามารถตรงนี้ด้วย แล้วถามว่าทั้ง3อย่างนี้นะครับ จะฝึกยังไง ผมจะแนะนำเป็นเทคนิคสั้นๆนะครับ กล้า โยกหลอก แล้วก็ลุย โอเคนะ เทคนิคสั้นๆนะครับ กล้าโยกหลอกแล้วก็ลุย กล้าอะไร กล้าที่จะเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ โยกหลอกล่ะ เวลาเราเจอคู่ต่อสู้นะครับ เลี้ยงบอลไปมานะครับ โยกหลอกไว้ก่อน จะรับบอลก็โยกหลอก จะส่งบอลก็โยกหลอก เลี้ยงบอลก็โยกหลอก นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับคือการลุย ลุยไปเลยนะครับ เราไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เราฝึกมามันจะได้ผลหรือเปล่า จนกว่าเราจะได้นำไปใช้ในสนามจริง โอเคนะครับ คือแบบฝึกอย่างดีนะครับ แต่ไม่กล้าเอาออกมาใช้ มันก็ไม่มีผลถูกไหม คือสมมติว่าเรามีความสามารถเหมือนเมสซี่เลย แต่ไม่กล้าเลี้ยง ไม่กล้าแสดงความสามารถเป็นไงครับ เราก็ไม่รู้ถูกไหมครับว่าสิ่งที่เราฝึกมา มันใช้ได้ผลไหม หลายคนอาจจะกลัวพลาดนะครับ แบบกลัวคนว่าอย่างเงี้ย คือสุดท้ายแล้วนะครับ เป้าหมายเราคืออะไรล่ะ เป้าหมายเราไม่ได้มาเพื่อให้คนว่า เราไม่ได้มารับฟังคนที่ว่า โอเคไหม ถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากได้ยินแต่ก็ต้องได้ยินอะไรก็ตาม สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งเหล่านั้นน่ะ มันไม่ได้สำคัญเลยนะครับ ถามว่าการที่มีคนว่าเรานะครับ มันทำให้เราเลี้ยงหลบเก่งขึ้นเหรอ มีไหม ไม่มีถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย เราต้องไม่ให้เสียงของใครบางคนนะครับ มาทำลายความฝัน ทำลายเป้าหมายของเรา แม้แต่ระดับโลกเขาก็เจอมาแล้วนะครับ การโห่ไล่หรือว่าอะไรก็ตาม ถ้าเราต้องการเลี้ยงบอลหลบแบบเมสซี่ได้จริงๆนะครับ มีเมสซี่เป็นนักฟุตบอลที่ชื่นชอบเนี่ย เราต้องอดทน และมีความเชื่อมั่นในเป้าหมายของเรานะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ความจริงแล้วการที่เราจะเล่นแบบเมสซี่ได้มันมีองค์ประกอบเยอะแยะนะครับ เมสซี่เขาก็ไม่ได้เล่นแค่10นาทีถูกไหมครับ เขาเล่นเป็น90นาที โอเคไหม เขาเล่นทั้งเกมเขาไม่ได้วิ่งช้า เขาต้องวิ่งด้วยความเร็ว เขาไม่ได้วิ่งอย่างเดียว เขาต้องรับบอลส่งบอล มีความเข้าใจเกมในการเล่นฟุตบอล เกมรุกเกมรับ โอเคนะ แต่โดยหลักแล้ว ผมอยากให้ทุกคนเน้น3อย่างนี้เพราะว่ามันง่ายแล้วก็มันเห็นผลเร็ว โอเคนะครับ มันสามารถประเมินผลได้ทันทีเลย ดังนั้นให้ทุกคนจำ3ข้อนี้นะครับ กล้าโยกหลอกแล้วก็ลุย โอเคนะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมแนะนำเนี่ย ทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อผมทั้งหมดนะครับ ไปลองทำดูก่อน ก็หวังว่าสิ่งที่ผมแนะนำจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเล่นบอลอย่างมีความสุขนะครับ